สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คน เสียงเจ้าเจ้ายายลินมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า <laughs> เหลืองแอม ดอกไม้เหลืองสวยงาม เอ้า <laughs> เหี่ยจ้อย พี่น้องคะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะพี่น้อง สวยงาม แล้วเบิ่งหมากอันนี้ <laughs> สวยเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองย่อยหยาบยางอยู่ ตาสะออน ตามันกินบ่ได้เด้พี่น้อง ตาสะออนแฮง อันมื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องฝรั่งเฒ่าให้ฟังพี่น้องจ๋า ฝรั่งเฒ่าคร่ำครวญเล่าลือ ตาซังตาซังแหน่ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่ายายลินนี่มีอคติกับคนเฒ่า บ่แม่นดอกค่ะ <laughs> บ่ได้มีอคติกับผู้ใดทั้งสิ้นล่ะ แต่ว่าเรื่องราวสิไปเว้าอยู่นี่ สิเว้าให้พี่น้องฟังนี่ พี่น้องฟังซะก่อน <laughs> ยายลินสิเว้าสู่ฟังค่ะ ค่ะ ฝรั่งเฒ่าเพิ่นมาเล่นนำยายลิน ลาวก็มาเว้าให้ฟังว่า โอ้ย ฉันนี่อยากกลับเมืองไทยแฮงแฮงลินเอ้ย ว่าซั่นว่า แต่ว่ากลับบ่ได้ ว่าซั่น เอ้า เจ้าคือกลับบ่ได้ เจ้ามีค่าเครื่องบิน เจ้ามีเงินไป เจ้าก็ไปละ ยายลินว่าให้ลาว มีเงินจ่ายตั๋วเครื่องบินเจ้าก็ไปซะติ ยายลินว่า มันบ่แม่นจั่งซั้นนั่นแหล้วลินเอ้ย ว่าซั่นว่า สุขภาพฉันบ่ดีตั๊ว ว่าซั่น สุขภาพฉันบ่ดี อยากไปก็บ่ได้ไปดอก สิไปได้จั่งใดพี่น้อง 80 ปีพอแฮง สุขภาพบ่ดี ขึ้นเคียงก็บ่ได้ นั่งเคียงไกลๆ ตายทันแหล้วพี่น้องค่ะ ไดเรกจากอังกฤษไปเมืองไทยนี่ 11 12 ชั่วโมงพุ้นเด้พี่น้อง มันบ่ธรรมดาเด้ค่ะ อ้าว อันเจ้าสิไปอีหยังว่าซั่น โอ้ ข้อยมีผู้สาวไทยอยู่เมืองไทยตั๊ว ว่าซั่นว่านะ เอาติ ว่าซั่น ลาวอายุหลายปานใดล่ะ ว่าซั่น 40-50 นี่ล่ะ ว่าซั่น โอ้ย ฉันละอยากเอาเขามาอยู่นำแฮงแฮงลินเอ้ย ว่าซั่นว่า เอ้า ก็คือบ่เอามา เจ้าคือบ่เอาเขามา ยายลินก็เว้านำเนาะค่ะเนาะ ลาวว่าสิเอามาจั่งใด งานฉันก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันงานฉันก็บ่ได้เฮ็ด เกษียณแล้ว ฉันก็มีตั้งแต่พอได้กินได้อยาก อัน แต่ปากแต่ท้องฉันนั่น คันฉันเอาเขามาน่ะ เขาก็ต้องมาทำงาน อันนี้ฉันก็เข้าใจอยู่ ถ้าฉันเอาเขามา ฉันก็ต้องเอาเขามาดูแลฉัน อันนี้คือมุมมองของฝรั่งนะคะ ถ้าเอามาก็อยากเอามาดูแลค่ะ พี่น้องคะ เอ้า อย่างนี้คนก็มีแต่คน อยากเอามาดูแล บัดนี้ยายลินว่า เอ้า เจ้ามีบ้านอยู่เป็นของเจ้าของบ่หรือจั่งใด บ่ ฉันอยู่บ้านหลวงตั๊ว ฉันอยู่แฟลตรัฐบาลว่าซั่น เอา มีจักห้องนอนน่ะ อยู่แฟลตรัฐบาลน่ะ กะซิงเกิลเนาะ กะห้องนอนเดียว นี่ล่ะคือเหตุผลที่ฉันเอาผู้สาวไทยคนนี้มาอยู่นำบ่ได้ เพราะว่าห้องที่ฉันอยู่ก็เป็นของหลวง ฉันขออาศัยหลวงอยู่ เพราะว่าเงินเกษียณที่ฉันได้รับนี่ มันบ่มากเพียงพอ โอ้ยเนาะ เพราะว่าเงินเกษียณของฉันนี่มันบ่ได้มากเพียงพอที่ฉันจะดูแลผู้หญิงคนนี้ ฉันก็เลยบ่กล้าเฮ็ดเรื่องเอาเขามา แล้วอีกอย่าง โอ้ คือมืดแท้พี่น้องจ๋า อีกอย่างหนึ่ง เอามาก็จักสิเอาเขามาอยู่ไส ฉันอาศัยบ้านหลวงอยู่ บ่ได้มีเป็นบ้านของเจ้าของ หรือว่าที่อยู่อาศัยเป็นของเจ้าของ มันก็สิลำบาก บัดนี้เจ้าเฮ็ดจั่งใด เอา คิดฮอดฉันก็โทรหาเขาเอา ว่าซั่นว่า อันนี้ในกรณีที่สาวไทยที่มีฝรั่งเฒ่าคอยดูแลนะคะ ลาวบอกว่า ฉันก็โทรหาเขาเอา ยายลินก็เลยถามว่าโดนปานใดแล้ว ตั้งแต่เจ้าบ่ได้พ้อกันอยู่นี่ 3 ปี 4 ปีละ ตั้งแต่ฉันสุขภาพบ่ดี ฉันก็กลับเมืองไทยบ่ได้ เอ้า เพิ่นยังถ่าเจ้าอยู่บ่ เพิ่นก็ว่าเขาก็ยังรอฉันอยู่ ฉันก็ชื่นชมในการที่เขามีความฮักเดียวใจเดียวกับฉันเด้ แต่ถ้าเขาสิเอาคนใหม่ ฉันก็บ่ได้ว่า แต่ว่าฉันก็เข้าใจอยู่ ว่าซั่นว่า ผู้ฝรั่งเฒ่าผู้นี้ก็ได้ ยายลินก็เลยว่า เอ้า เจ้าเฮ็ดจั่งใดหั่น ลาวจั่งคอยรอคอยเจ้าอยู่ตลอด จั่งซี้ตั้งหลายปีแล้ว ลาวบอกว่า ฉันส่งเงินให้เขาซุเดือนตั๊ว ว่าซั่นว่า ฉันส่งเงินให้เขาซุเดือน ส่งซอยเขาค่าใช้จ่ายต่างๆ ส่งซอยเหลือเขา ว่าซั่น ยายลินก็เลยว่าเจ้าส่งหลายปานใด เดือนละหลายปานใด ก็บ่หลายดอก เพราะว่าฉันก็มีบ่หลาย ฉันก็กินอยู่แบบประหยัดประหยัดเพื่อที่สิได้มีเงินส่งให้เขา ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้องจ๋า ฉันก็ส่งเดือนหนึ่งถ้าตีเป็นเงินไทย ตีเป็นเงินไทยก็สิอยู่ที่ 10,000 บาทนี่ละ ว่าซั่นว่า ส่งเดือนละหมื่น ว่าซั่น เอ้า ส่งเดือนละหมื่นนี่ก็ถือว่าดีเด้พี่น้อง ค่ะ โตลาวไปบ่ได้ แล้วบาดทีนี้ ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ผู้เฒ่าในวัยเกษียณแล้ว อายุ 80 แล้วค่ะ ลาวก็บ่ได้หลับได้นอนนำผู้สาวผู้นี้ แต่ลาวก็ยังเหลือ ให้ความช่วยเหลือจุนเจือ ให้เดือนละหมื่น 10,000 บาท ว่าซั่น ลาวว่า ฮัลโหล <laughs> ให้เดือนละ10,000 บาท พอให้ซ่อยค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าน้ำค่าไฟ ให้ผู้หญิงคนนี้ไป ฉันลิโตนเขา ฉันคิดพ้อตอนฉันอยู่เมืองไทยน่ะ ฉันไปอาศัยเขาอยู่เป็น 9 ปี 10 ปี เขาก็ดูแลฉันอย่างดี ทีเนี้ยด้วยสุขภาพฉันบ่ดี ฉันก็ต้องหันหลังกลับมาอยู่ประเทศอังกฤษ ฉันมาอาศัยลูกฉันอยู่ ทีเนี้ยลูกฉันเขาก็มีบ้านมีซองอยู่ เขาบ่ให้ฉันอยู่นำ ซึ่งอยู่นี่ต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต นี่คือเหตุผลที่ฉันต้องไปขอบ้าน ขอแฟลตรัฐบาลอยู่เพียงลำพัง บาดนี้ฉันก็เอาเขามาอยู่นำบ่ได้ ฉันก็คิดฮอดเขา ทางที่สิดีที่เป็นไปได้ก็คือส่งเงินให้เขาซุเดือน แต่ว่าถ้าเขาสิเอาแฟนใหม่ ฉันก็บ่ได้ว่าดอกนะ เพราะว่าฉันบ่สามารถที่สิให้อนาคตให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาควรที่สิได้ได้ นี่คือสิ่งที่ฝรั่งเฒ่าได้เว้ากับยายรินนะคะ ซึ่งยายรินก็นับถือหัวใจของลาว แม้นว่าลาวบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับอันผู้หญิงผู้นี้แล้ว แต่ว่าลาวก็ยังห่วงหา ยังส่งเสียให้ ซึ่งส่งให้เดือนละหมื่นนี่ ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ 10,000 กว่าบาทเนาะค่ะเนาะ ตีเป็นเงินปอนด์ก็ 300 ลาวบอกว่าลาวส่งเดือนละ 300 ปอนด์ เดือนละ 300 ปอนด์ก็หมื่นกว่าบาทพี่น้องคะ ค่ะ ปกติฝรั่งทั่วไปนี่ คันบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่นำแล้ว เขาเจ้าสิส่งให้เฮ็ดหยัง แม่นบ่พี่น้องว่า เพิ่นก็สิแพงเงินอัน 300 ปอนด์นี่เอาไว้ถ้าดูแลเจ้าของ แม่นบ่ ค่ะ อันนี้เพิ่นละส่งให้ ยังส่งให้ส่งเสียสาวไทยผู้นี้อยู่ ซึ่งยายรินก็ดีใจนะคะ ที่สาวไทยผู้นี้ลาวยังได้รับเงินจากฝรั่งเฒ่าผู้นี้ซุเดือน แล้วส่วนที่เหลือลาวก็ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเพิ่นไปค่ะพี่น้องคะ ต่อให้อยากมาแค่ไหน คุณก็มาไม่ได้ เพราะว่าฝรั่งเฒ่าผู้นี้ลาวออกปากแล้วลาวบ่สามารถที่สิเฮ็ดวีซ่าเฮ็ดหยังมาให้ได้ เพราะว่าสถานที่อยู่อาศัยของลาวนั่นบ่ได้เอื้ออำนวยสำหรับคนสองคนจั่งซี้นะพี่น้อง ค่ะ นี่คือชีวิตของฝรั่งเฒ่าที่อยากจะได้เอาสาวไทยมา แต่ว่าลาวเอามาบ่ได้ ก็คือการอยู่อาศัยของเพิ่นบ่สามารถที่สิเอื้ออำนวยได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลาวก็เลยส่งได้แต่เฉพาะเงินเท่านั้นที่ส่งให้สาวไทยผู้นี้ได้ดูแลอันเจ้าของนิดๆหน่อยๆไป ถามว่ามันหลายบ่เงินน่ะ สำหรับฝั่งเฮากะดีเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ขอให้ได้เป็นเงินเป็นทองมาซ่อยเหลือเจ้าของเนาะค่ะเนาะ แต่สำหรับฝรั่ง 300 ปอนด์นี่ก็หลายเด้พี่น้อง ค่ะ 300 ปอนด์นี่ก็ถือว่าหลายพี่น้องจ๋า ค่ะ ลาวบอกว่าลาวเฒ่าแล้ว เงินลาวก็มีบ่หลาย แต่ลาวก็พอแบ่งให้ได้ แต่ลาวบ่สามารถที่สิแบ่งให้หลายกว่านี้พี่น้องจ๋า โอ้ย มอเตอร์ไซค์คันนี้แหม คือกวนอารมณ์แท้เหรอ ลาวว่าลาวบ่สามารถที่สิส่งให้หลายกว่านี้ แม่นว่าใจลาวสิอยากให้ได้หลายก็ซ่าง แล้วลาวก็บอกว่า โอ้ ฉันคิดฮอดเมืองไทยหลายหลาย ฉันคาดหวังว่าฉันสิตายอยู่เมืองไทย ฝังร่างอยู่เมืองไทยพุ้นเด้ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วฉันก็ต้องหวนกลับมาบ้านเกิดเจ้าของ เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลฉันบ่สามารถที่จะ afford จ่ายอันค่ารักษาเจ้าของได้ ฉันกลับมาอังกฤษนี่ ฉันก็บ่ต้องมาจ่ายค่าบ้านค่ายาค่าหมอหม่องนี้ ฉันก็ได้แต่บอกฝรั่งซุมนำกันว่า คันสิไปอยู่เมืองไทยน่ะ เงินต้องมีเพียงพอที่สิดูแลเจ้าของ หรือว่าดูแลคู่รักเจ้าของ ให้เขาอยู่กินสุขสบายเด้อ คันดูแลเจ้าของบ่ได้ หรือว่าดูแลคู่รักเจ้าของให้อยู่ดีกินดีบ่ได้นั่นก็อย่าไปเอาเขา ให้เขามามีความทุกข์ยากลำบากนำเจ้าของ ลาวก็ดีดีเด้พี่น้อง ฝรั่งเฒ่าผู้นี้ ลาวก็มีจิตสำนึกที่ดีอยู่ค่ะ ยายลินก็ได้เว้ากับลาวหลายอย่างหลายแนว ถึงแง่คิดมุมมองหลายอย่างอยู่ค่ะ มื้อนี้ยายลินก็เลยถือโอกาสเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงฝรั่งเฒ่า พร่ำเพ้อถึงสาวไทยเนาะค่ะเนาะ ถึงชีวิตที่ต้องพลัดพรากจากกัน ชีวิตที่ต้องแยกจากกัน ผู้ดีก็ดีดีพี่น้อง ผู้ดีนั่นก็ศักยภาพก็บ่มีเพียงพอที่สิดูแลสาวไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ ยายลินก็เลยเอามาเว้าเรื่องราวชีวิตของฝรั่งเฒ่าให้ฟัง ก็หวังว่าพี่น้องสิฟังมาฮอดตอนจบเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ